เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านพร้อมที่ดิน เป็นบ้านสวนนะครับพื้นที่เป็นสวน มีบ้านให้2หลังครับไว้พักผ่อนหย่อนใจอยู่อาศัยได้สบายๆเนื้อที่4ไร่กับอีก57ตารางวาน้ำไม่เคยท่วมครับแปลงนี้น้ำไม่เคยท่วม ไฟฟ้าประปาเข้าถึงติดถนนคอนกรีตด้านหน้าสวน บรรยากาศดีร่มรื่นครับมีร่องสวนด้วยไว้เลี้ยงปลาปลูกบัวได้ในสวนก็มีผลไม้หลากหลายชนิดครับ อย่างเช่นมะพร้าวหมาก มังคุด มีไผ่นะครับมีมะนาวมะม่วงสายพันธุ์ต่างๆมีบ้าน2หลังในพื้นที่นะครับ1ห้องนอน1ห้องน้ำทั้ง2หลังเลยแล้วก็มีเรือนเพาะชำอีกด้วย มีห้องชงกาแฟด้วยนะครับ ทำเลดีอากาศดีครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมาชี้เป้าและซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ การเดินทางสะดวกเข้าจากถนนใหญ่ไปไม่ไกล แปลงนี้ตั้งอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับตำบลสวนหลวงอำเภอเฉลิมพระเกียรตินครศรีธรรมราชนะครับภาคใต้นะครับ มีพิกัด GPS ให้ด้วยสามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งทำเลระยะทางที่แน่นอนก่อนได้ สวน4ไร่57ตารางวาพร้อมบ้าน2หลังเปิดขายในราคา 3,200,000 บาทท่านใดสนใจกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูฐานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ